สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะให้แสงจันทร์จับดูนะครับ ว่าแสงจันทร์จะได้ไปตลาดนัดกับพ่อไหมนะครับ จากนั้นก็แสงจันทร์ก็จับเลยนะครับ จับให้หน่อย เอานี้ใช่ไหม โหไหนดูมั่นใจนะครับ ไหนขอดูหน่อยได้ไหม โอ้โหได้ไปนะครับ ไป อ้าวขึ้นรถรอเลยนะครับ โอ้โห อยากอยู่ด้านหน้าเลย อากาศมันเย็นใช่ไหม วันนี้ฝนตก โอ้จากนั้นเราก็มาเจอนะครับ มาเจอรถทัวร์นะครับ ประมาณสักสิบคันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันนะครับ โอ้โห ฝนตกหนักมากเลยนะครับ จากนั้นก็เราก็มาเจอไฟเขียวพอดีเลย จากนั้นก็แสงจันทร์ก็มาเจอขนมนะครับ ไม้ละสิบบาทเองนะครับ แสงจันทร์มากินทุกวันพุธเลยนะครับ จากนั้นก็แสงจันทร์ก็พูดกับแม่ค้าด้วย เก่งจังเลยนะครับ โอ้โห ค่าค่าค่าอยู่นั่นแหละนะครับ จากนั้นก็ เอาขนมเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เราก็เดินไปนะครับ ระวังน้ำด้วยนะครับลูก น้ำมันกระเด็นใส่ตีนลูกลูกนะ จากนั้นก็คุณแม่ก็มาซื้อนะครับ ผลไม้องุ่นส้มนะครับ แอปเปิลด้วยนะครับ โอ้แสงจันทร์ก็ดูหน้าตากินน่าน่าอร่อยมากเลยนะครับ จากนั้นก็เรามาเจอขนมชิ้นละห้าบาทเองนะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับ แถมให้หนึ่งอันด้วยนะครับ จากนั้นก็มีแตงโมนะครับ แล้วก็มีอาหารจีนด้วยนะครับ จากนั้นก็เรามาเจอ พ่อค้าแม่ค้าของไทยใหญ่ของเราเองนะครับ จากนั้นแล้วก็เราก็รอนะครับ รอคุณแม่ก่อนนะครับ คุณแม่กำลังไปซื้อของอยู่นะครับ จากนั้นก็เราก็ไปเลยนะครับ จากนั้นก็เรามาเจอแม่ค้าอีกนะครับ เอาแม่ค้าที่นี่นะครับ เรามา กินทุกวันเลยนะครับ มันมีเหลือนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ แม่ก็ไปซื้อนะครับ แล้วก็มาถึงที่รถเรียบร้อย แสงจันทร์ก็เปียกนะครับ เปียกนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอามีเป็ดด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ